นี่พริกแกงน้ำเงี้ยวจ้า เราจะทำน้ำเงี้ยวค่ะวันนี้ค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวกินน้ำเงี้ยวนำกันค่ะ เริ่มผัดมะเขือเทศใส่พริกแกงก่อนนะคะพี่น้องค่ะ หนูสูตรหนูบ่ตายตัวดอกค่ะ หนูอยากเฮ็ดจั่งใดหนูก็เฮ็ดค่ะพี่น้องค่ะ เอาหมูสับลงค่ะ แล้วก็ผัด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 ไปค่ะพี่น้องค่ะ ผัดแล้วแล้วเราก็สิเอามาใส่นี่นะคะพี่น้องค่ะ หนูต้มหม้อน้ำซุปไว้แล้วเด้อพี่น้อง น้ำซุปกระดูกหมูค่ะพี่น้อง หนูก็สิผัดมะเขือเทศใส่กับไอ้หมูสับเฮาก่อนค่ะ กับพริกแกงเขียวแกงน้ำเงี้ยวนะคะพี่น้องค่ะ โอ้ยเว้าผิดเว้าถูกขออภัยเด้อพี่น้อง ตื่นเต้นตื่นเต้นเฮ็ดมาเป็นร้อยคลิปเลยยังสิมาตื่นเต้นอยู่เนาะ นี่ล่ะจ้า น้ำเงี้ยวทำง่ายๆค่ะ เฮ็ดจั่งใดก็ได้ค่ะ ออกมามันแซ่บถูกปากเฮาค่ะพี่น้องเบิ่งหมูสับก็เป็นก้อนโคโลเคเลอยู่บ่ทันได้ละลายดีอยู่ค่ะ เพราะความหิวค่ะพี่น้องค่ะ ฟ้าวเฮ็ดค่ะพี่น้อง นี่น้ำซุปเราหวานฟดบกบกบกอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ กินนำกันเด้อ นี่ มาเบิงมาเบิงนี่ มันทันได้สุกดีแล้วค่ะ น้ำแข็งมันบ่ละลายพี่น้อง เอาส่ำใดส่ำหนึ่งก็เอาแล้วเนาะ ป้าห้าสิมาเทใส่หม้อแล้วเด้อพี่น้อง มาเบิงมันน้ำแข็งบ่ละลายค่ะ หมูบดหนูอั่นเอาออกมาจากตู้เย็นแล้วหนูก็มาผัดเอาโลด หนูหิวข้าวแรง หนูอยากกินน้ำเงี้ยว นี่จ้า เราก็จะมาเทใส่หม้อน้ำซุปเรานะคะ พี่น้องค่ะ เทใส่เลย จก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 เลยค่ะพี่น้องนะคะ แล้วก็ต้มก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะพี่น้องค่ะ กระดูกหมูเราก็เปื่อยแล้วล่ะ แต่ว่าหมูบดเท่านี้ติมันบ่ทันได้เปื่อย ก็มะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศบ่ทันได้เปื่อยทันได้ได้ที่ค่ะพี่น้อง ก็สิใส่ดอกงิ้วลงไปเด้อค่ะ ดอกงิ้วก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เทจวกลงไปเลยค่ะ นี่ เอาเอามันจุ่มน้ำจักหน่อยก่อน อันนี้คนๆให้มันลงไปค่ะ ให้ให้ให้อันดอกงิ้วเฮาแบบ มันสุกๆเปื่อยๆเด้อพี่น้อง มันค่อยแซ่บ ทั้งต้มทั้งเคี่ยวทั้งเคี่ยวโดนทั้งแซ่บเด้อพี่น้องน้ำเงี้ยวนี่ ต้มไว้โดนเท่าใดทั้งแซ่บค่ะ ต้มให้กระดูกเปื่อยน้ำเงี้ยวเปื่อยน้ำซุปมันเปื่อยออกมานี่โอ้ยอย่างแซ่บแล้วพี่น้อง รู้สึกว่าหม้อเฮาสิน้อยไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิไปหาหม้อใหม่มาเปลี่ยนอยู่ค่ะ เดี๋ยวก่อน รอคนก่อน คนให้มันพริกแกงมันแตกโตกันค่ะพี่น้องค่ะ เริ่มเปื่อยเริ่มได้ที่เริ่มได้กลิ่นหอมแล้วค่ะพี่น้อง ลูกชายเริ่มถามแล้วว่ากินอะไรมากินอะไรทำไมเหม็นจังนี่ยายมักซี่โครงค่ะต้องมีซี่โครงกระดูกหมูให้ยายนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ กินนำกันเด้อนี่เปลี่ยนหม้อแล้วเปลี่ยนหม้อแล้วเบิ่งหวานใส่ตีนไก่พร้อมใส่ลูกชิ้นปลาพร้อมเป็นตาแซ่บบ่จ้า มากินนำกันเด้อจ้าพี่น้องค่ะตรุษจีนเฮ็ดน้ำเงี้ยวหม้อบักใหญ่เลยค่ะ ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อที่เขามาชมคลิปนะคะพี่น้องค่ะ ขอบคุณจ้า